คาถามหาอำนาจ ของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้เสกล้างหน้าทุกเช้าจะมีอำนาจ คนยำเกรงศัตรูพ่ายแพ้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัง ราชสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง เอวัง ราชสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง เอวัง ราชสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อปราชยัง เอวัง ราชสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหนาทกัง สีหนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีระเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง เอวัง ราชะสีโห มหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง